สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Tdedkick ดอท คอม มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ ผมขอเลือกไปที่รายการ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบอร์มิ่งแฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดในรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้นเป็นทางด้านเบอร์มิ่งแฮมบุกมาชนะทางเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีม ทางด้านเบอร์มิ่งแฮมเก็บชัยชนะไป หนึ่ง เสมอสามและแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดอยู่ที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นเบอร์มิ่งแฮมบุกไปเสมอทางดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง เรามาดูในส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดอยู่ที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นนะครับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดบุกไปชนะทางปีเตอร์โบโลได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเบอร์มิงแฮม พวกเขามีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมมากันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นสกอตโฮเกน ทอยดีนี่ แกรี่กัสเนอร์ และด้านผู้เล่นที่บาดเจ็บ ตามข้อมูลที่หามาไม่ปรากฏรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับผม สรุปความพร้อมของเบอร์มิงแฮมในวันนี้ มีความพร้อมระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูต่อกันในส่วนสถิติทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ พวกเขามีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมยังอยู่กันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่ โอลิเวอร์ นอร์วู จอห์นเฟก แอนดา สตีเวน ส่วนทางด้านผู้เล่นที่บาดเจ็บ ตามข้อมูลไม่มีรายงานมาครับผม สรุปความพร้อมของทางด้านเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดในวันนี้ มีความพร้อมระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โดยสถิติของผู้เล่นทั้งสองทีม ผมขอวิเคราะห์ว่าวันนี้ทางด้านเบอร์มิงแฮมสามารถเปิดบ้านชนะทางเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดไปได้ และในเกมนี้จะดูเป็นเกมที่เปิดแลกใส่กันอย่างแน่นอน เป็นเกมที่น่าตื่นเต้น และผลสกอร์จะออกมาที่เบอร์มิงแฮม สอง เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด ศูนย์ ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมขอเลือกไปที่คู่ระหว่างโอลิมปิก มาร์เซยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอองเช่ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมาในนัดล่าสุดอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้น เป็นทางด้านอองเช่เปิดบ้านเสมอทางโอลิมปิก มาร์เซยไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีม โดยทางด้านโอลิมปิก มาร์กเซยเก็บชัยชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดนั้นอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับโอลิมปิก มาร์กเซยบุกไปแพ้โอลิมปิกลียงด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง เรามาดูในส่วนทางด้านอองเช่นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านอองเช่อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับอองเช่เปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านแซงเอเตียนไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูหนึ่ง ส่วนทางด้านความพร้อมของโอลิมปิก มาร์กเซย พวกเขายังมีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมยังอยู่กันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นอาคาดิอุส มิลิก แบมบาเดียง ดิมิทรี ปาเย่ ปาฟเก และเซอัตโคลาซินัส ส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บยังไม่มีรายงานเข้ามาครับผม สรุปความพร้อมของทางด้านโอลิมปิก มาร์กเซยในวันนี้มีความพร้อมระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอองเช่กันบ้างนะครับ พวกเขายังมีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมยังคงอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นโซฟิยาน บูฟาน นอสฟาเตอร์ เควินโบมา ส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บยังไม่มีการรายงานเข้ามาครับผม สรุปความพร้อมของทางด้านอองเช่มีความพร้อมระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม โดยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม ผมขอวิเคราะห์ว่าวันนี้โอลิมปิก มาร์กเซยสามารถเปิดบ้านชนะทางอองเช่ไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควร เกมคงไม่สนุก และผลสกอร์จะออกมาที่โอลิมปิก มาร์กเซยหนึ่ง อองเช่ศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน ผมขอเลือกไปที่คู่ระหว่างแฮร์ธ่า เบอร์ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบคุ่ม คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดในรายการบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้นแฮร์ธ่า เบอร์ลินบุกไปชนะทางโบคุ่มได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม ส่วนทางด้านสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีม โดยทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินเก็บชัยชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดนั้นนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสี่ เรามาดูในส่วนทางด้านโบคุ่มกันบ้างนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบคุ่มอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร นัดนั้นนะครับโบคุ่มเปิดบ้านแพ้กับทางด้านดุสเซลดอร์ฟไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลิน พวกเขามีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมยังอยู่กันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็น ดาวิเซลเก อิชาร์ดเบลโฟดิน สเตฟานโยเวติส มาโกริกเตอร์ เควินเฟิร์นเบอร์เต็ง และในส่วนของรายงานผู้เล่นบาดเจ็บยังไม่มีการรายงานเข้ามาครับผม สรุปความพร้อมของทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินในวันนี้มีความพร้อมระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยโบคุมนะครับ พวกเขายังคงมีขุมกำลังที่ดี นักเตะที่สำคัญของทีมยังคงอยู่กันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็น แดนนี่บราม ซีมอนโซเลอร์ คริสเตียนแกมบัว คอสตัส สตาฟาริซิต โรเบิร์ตเชสเซอร์ ส่วนรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บยังไม่มีรายงานเข้ามาครับผม สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างโบคุมในวันนี้มีความพร้อมระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม ผมขอวิเคราะห์ว่าวันนี้ทางด้านแฮร์ธ่า เบอร์ลินสามารถเปิดบ้านชนะทางโบคุมไปได้ และเกมในวันนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างเร็ว เป็นเกมที่แลกกันสนุก และผลสกอร์จะออกมาที่แฮร์ธ่า เบอร์ลิน สอง โบคุม ศูนย์ ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วกันใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม